สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในต้นฤดูใบไม้ผลิเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ไม่ไปไหนไกลค่ะ อยู่แค่หน้าบ้านนี่เองนะคะ สนามเด็กเล่นหน้าบ้านค่ะ เห็นน้องนกเดินเล่นนะคะ ก็เลยแอบถ่ายสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ อากาศวันนี้ก็ไม่มีฝนไม่มีแดดค่ะ แล้วก็อากาศประมาณ 8 องศาค่ะ ก็เย็นสบายดีนะคะ ช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะ ก็อากาศจะประมาณนี้ค่ะ แดดก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ก็เริ่มจะผลิใบนะคะ นกก็เริ่มส่งเสียงดังมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ฤดูหนาวนั้น เสียงนกก็จะเงียบสักนิดนึงค่ะ ดอกไม้ต้นเล็กๆที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ ก็ค่อยๆโผล่มาทีละนิดนะคะ แต่พวกเขาจะบานเต็มที่เฉพาะเวลาที่มีแสงแดดจ้าๆนะคะ ถ้าไม่มีแสงแดดดอกเขาก็จะหุบนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆ ก็พามาชมบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านนะคะ สวนตัวเองบ้าง สวนเพื่อนบ้านบ้าง แล้วก็สนามเด็กเล่นหน้าบ้านค่ะ อันนี้เป็นดอกดารารัตน์พันธุ์ดอกเล็กค่ะเพื่อนๆ ถ้าปลูกไว้เป็นกระจุกกระจุกนะคะ เขาจะออกดอกพร้อมกันสวยค่ะ ตรงนี้ยังไม่บานนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดก็เลยไม่บานค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาบานพร้อมกันก็จะถ่ายมาให้ชมอีกนะคะ มีลมนิดๆค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับหนาวมากค่ะ ช่วงสายที่เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ หน่อยก็จะทำอะไรกินเองบ้างค่ะเพื่อนๆ ทำอะไรที่อยากจะทานนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวรอพวกลูกๆด้วยนะคะ ของหน่อยวันนี้ก็จะตำซั่วแครอทนะคะ ใส่ปลาแซลมอนแล้วก็ใส่กุ้งค่ะ ก็กินไปพอหายอยากนะคะ รสชาติก็ตามใจปากเลยค่ะ หลายๆท่านจะชอบหัวโคราบี้นะคะ แต่ว่าหน่อยชอบแครอทมากกว่าค่ะ เพราะว่าสีสวยแล้วก็เส้นเขาแข็งดีค่ะเพื่อนๆ ก็จะคล้ายๆมะละกอนะคะ ก็นี่นะคะชีวิตยามสายของแม่บ้านต่างแดนค่ะ ถ้าไม่ทำสวนก็เดินเล่นบ้างนิดหน่อย แล้วก็ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็หาอะไรทำทานค่ะ ที่เราอยากทานนะคะ พอดีวันนี้มีปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งนะคะ ก็เลยใส่ไปด้วยค่ะ บางวันก็ตำเฉยๆค่ะ ใส่แค่เส้นขนมจีนกับแครอทนะคะ แต่วันนี้มีกุ้งก็ใส่กุ้งค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ก็โรยด้วยเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็มีไข่ต้มด้วยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดิน in Germany สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ